สังคมเรา เรียกว่าก็จะมีครบ ทั้งเกิดแก่เจ็บตาย ทั้งพระ ให้พิจารณาเนือง มีความเกิดเป็นธรรมดา ก็จะมีความแก่ความเจ็บความตาย เป็นสิ่งที่ เป็นธรรมทูต ทารกแรกเกิดท่านก็ถือว่า เป็นธรรมทูต แรกเกิด เราร้องไห้ ญาติทั้งหลายต่างยินดี เมื่อตายเราเปรมปรี ญาติทั้งหลายต่างโศกา จึงว่าการเกิด เด็กเกิดมาร้องไห้ คนจะตายบางทีสงบดี แต่ญาติร้องไห้กัน แก่เหมือนกัน บางคนก็แก่เจริญบางคนก็แก่เสื่อม เรื่องเจริญนั้น เป็นเรื่องของเจริญด้าน ความรู้ความสามารถ หน้าที่การงานรายได้ มี หมู่คณะ แต่ สำคัญที่สุดคือเจริญด้านจิตใจ คือมีศีล มีสมาธิปัญญาอย่างนี้แล้ว ก็เป็นทะเบียนบุญ ที่เรียกว่าได้กำไร ทั้งชาตินี้แล้วก็หวังได้จะมีกำไรชาติหน้า การเจ็บเหมือนกันธรรมดาคนเราก็ต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเร็วหรือช้าหนักหรือเบา ถ้าเราไม่ฝึก จิตใจให้เข้มแข็งไว้ก่อน ไม่มีเงินสำรองไว้ก่อน ยุคนี้คนจน หมดสิทธิ์ได้รักษาดีๆหมดสิทธิ์ได้ยาแพงๆเพราะว่า โรงพยาบาลรัฐบาล ออกนอกระบบก็เยอะ วัดเดชนเขา รักษาดียาดี แต่ราคามันจะเกินคนสามัญไปฉะนั้น จะว่าไปแล้ว ถ้าเผื่อเรา มีการสำรองเงินไว้ หรือจะว่าไปก็ เขามีเหมือนกัน บริษัทประกันภัยบางแห่ง เขาประกันสำหรับการเจ็บป่วยด้วย ถ้าเมืองนอกเราก็จำเป็นเลย เพราะขั้นสามแพงมาก ใครไม่ประกันไว้แล้วเวลาป่วยทีม ไม่ไหวเหมือนกัน ค่ารักษา ค่ายาค่าหมอนี่มันแรง แต่เมื่อเขารู้ว่าค่ายาค่าหมอแรงแล้ว ส่วนใหญ่ของคนอเมริกันจึง ประกันสุขภาพประกันเกณฑ์ป่วยเป็นส่วนใหญ่ ถ้าจะว่าไปแล้ว ถ้า ไม่เจ็บไม่ป่วยในรอบปีก็เหมือนกับเสีย เปล่าเหมือนกัน แต่นั่นแหละ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ละทีแล้ว สามารถเบิกค่ารักษาได้เต็มที่ก็เหมือนกัน เพราะก็ถือว่า เอาเงิน ของผู้ประกันนี้ ไปลงทุนต่อ มันก็งอกเงยขึ้นมาฉะนั้น ถ้าเราไม่ยอมเสียค่าประกัน เวลาเจ็บป่วยก็ต้องช่วยตัวเอง แต่เมื่อไปประกันไว้แล้ว ใหม่ๆอาจจะเสียถ้าเผื่อยังไม่เจ็บไม่ป่วย แต่เมื่อเสียแล้วเมื่อเจ็บป่วยแล้วมันคุ้มค่า เพราะว่า เขาจ่ายค่ารักษาเต็มที่ รักษา เท่าไหร่หรือว่าหมอคิดเท่าไหร่ แต่ต้นๆก็เสียนิดหน่อยเหมือนกัน เรื่องจิตใจยิ่งสำคัญใหญ่ เวลาเจ็บป่วยนั้นจะยาก็ดีหมอก็ดี ก็ช่วยในบางส่วนญาติพี่น้องไปให้กำลังใจบางส่วน แต่ทุกเวทนาที่มันปวดร้าวภายใน เกิดจากโรคภายในเกิดจากอวัยวะมันเสียหาย ความเจ็บปวดมันแรงนี่ นอกจากยาและหมอแล้ว ต้องใช้พลังจิตด้วย ซึ่ง อาจารย์ชั้นดีของเราแสดงให้เห็นเลยว่า เวลาถ้าไม่เข้าที่นั่งภาวนาแล้ว เวลามันปวดหัวตัวร้อนขึ้นมาเวลาปวดมากนี่ก็ทุกเวทนาไม่ใช่ได้เหมือนกัน แต่เมื่อท่านรีบเข้าที่เข้าทาง นั่งสมาธิแล้ว จิตสงบเต็มที่นี่มันระงับปวดไว้ได้เยอะเลย ไม่หายโรคหรอก แต่ว่าระงับเวทนาได้เยอะ แต่บางราย ท่านบอกถ้ามันแก่กล้าแล้ว มันก็ทำให้โรค หายเร็วเหมือนกัน แต่เมื่อก่อนพระอาจารย์ท่านเพทุรงค์นี้ ไข้ป่ามาเรียนชุม ยาก็ไม่ค่อยมี ก็อาศัยธรรมะสดนี่แหละ ถ้าไม่มียาแล้วก็ต้องนั่งภาวนา อยู่ก็ดีไม่อยู่ก็แล้วไป แต่เมื่อจิตมันเข้าที่เต็มที่แล้ว มันก็ขับเรื่องอารมณ์ทุกข์ไป ขับเรื่อง เชื้อโรคร้ายๆไป จึงแปลกเหมือนกันว่า เวลาพ้นจากภาวนาดีๆแล้ว โรคมันสั่งไปด้วย เบาไปเยอะเลย สำคัญคือเรื่องของจิต แล้วลงท้ายก็ตาย หมู่นี้ เป็นข่าวตาย ขึ้นนานหนึ่งกันบ่อยๆโดยที่เรียกว่า ขับรถ ตก ตึกที่จอดรถตายบ้าง ทำลายตัวเองบ้าง มีอุบัติเหตุบ้าง แล้วก็ เป็นคนใหญ่คนโตก็โรคร้ายคนนี้ผิดนี่ทำก็ตายกันเรื่อยๆแสดงว่า จะมีฤทธิ์มีเดชไม่ลดลงท้ายตายหมดไม่เคยเหลือหรอก แต่ ผู้ที่เชื่อพุทธเจ้าแล้ว ท่านบอกว่าตายแล้วไม่แล้วกันหรอก ใครมีบาปจิตเศร้าหมองก็ไปสู่สุคติมรก ใครมีบุญ จิต ผ่องใสก็ไปสู่สุคติ เพราะนั้นเมื่อ เราเป็นผู้ศรัทธาในทางบุญกุศลแล้ว อย่างน้อย มองหน้าจะมีหวัง มองหน้าความสุข ทานก็ทำมาเรื่อย ศีลรักษาต่อเนื่องมาภาวนาก็ทำเสมอ คำบริกรรมพุทโธนี้ นั่น ท่านบอกเป็นคำพระนามพุทธเจ้าแล้วมีความหมายถึงสามคุณ พุทโธตัวเดียวนี่แหละ พุทโธ ผู้รู้ หมายถึงรู้บาปบุญโทษ เป็น ผู้มีปัญญา ละหลงได้ ผู้ตื่นตัวและชั่วทำดี ก็จะมีศีลมีธรรม ที่รักษาต่อเนื่อง ผู้เบิกบาน ขึ้นชื่อคนให้ทานคนเพื่อนี้ หน้าตาจะผ่องใส เพราะมีเมตตาแฝงอยู่ ทั้งทานก็มีเมตตาแฝง ทั้งศีลก็ต้องมีเมตตากำกับ ภาวนาต้องมีเมตตาตนเองเมตตาสังคม จึงเรียกว่า ขึ้นชื่อว่าคนนำทานเมื่อนั้น ใจจะเบิกบานด้วย ผลของทาน เป็นผู้เบิกบานด้วยการให้ทานฉะนั้นเพียงพุทโธตัวเดียวที่เราเข้าใจอย่างเนี้ย พยายามบริกรรมให้เป็นนิสัย ซึ่งผู้ที่เขาทำพุทโธนิสัยแล้วไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรือจะมีอะไรใครด่าว่าก็ตาม พุทโธขึ้นมา แม้จราจรติดขัดของมัน จราจรติดขัดต้องหัดทำใจพุทโธตัวไว้ใจอย่างนั้นมั่ง หรือเหตุการณ์ติดขัด ก็ต้องหัดทำใจพุทโธไว้ใจอย่างนั้นมั่ง บุคคลข้องขัดก็เหมือนกันต้องหัดทำใจ พุทโธไว้ใจอย่างนั้นมั่งนั้น เรื่องของการฝึกภาวนานี้จึงรวบยอด ทำให้เราศีลก็รักษาได้ ทานก็ง่าย เพราะใจเราดีตั้งใจรับพร